ค่ะสวัสดีนะคะนี่ พบกับช่องน้องอีกแล้วนะคะน้องต๊อกแต๊กนี่ ดู เออเล่นทั้งแม่ทั้งลูกเลยเพิ่งกลับมาจากเดินนะคะ แต๊กอุ้ย แม่ก็เล่นลูกก็เล่นเอ้า ช่วยกันช่วยกันเอ้า ตัวดื้อ ดื้อเอ้ย แม่คุณแม่เอ้ยจะเหยียบหัวลูกเด้อคุณแม่ ดูนะคะ เอาความดื้อมาฝากคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ แน่ ตึ๊บ โอ้แม่ก็จะเล่นด้วยนะคะ ดู ดูแม่จะเล่นนะคะ ตึ๊บ ตอนนี้ลูกไม่ได้นอนนะคะแม่นอน <laughs> โอ้ยคุณแม่คุณแม่ก็อยากเล่นกับลูกด้วยนะคะ แม่ลูกคู่นี้เหมือนกันเหมือนเหมือนกันที่สุดเลย อ่ะช่วยกัน เอา อึ๊บอาบน้ำแล้วก็ทาแป้งนะคะทั้งแม่ทั้งลูก เอาให้มันสุดๆไปเลยเด้อแบงค์ เยอะ ลูกก็พอลูก อืม เอาเอาเข้าไป อึ๊บอืม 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 ไปทางนู้นไปไม่ได้ ตึงเชือกตึง ได้ละ อึ๊บอืม เออ คุณแม่เอ้ยคุณแม่พาลูกเล่นนะคะวันนี้ สนุกไหมแบงค์ สนุกไหมต๊อกแต๊ก อี อ่าคงจะสนุกน่าดู เอาเข้าไปเลยอ้าวอ้าว อ้าวสายจะหมดแล้วนะคะ อึ๊บ เล่นทั้งแม่ทั้งลูกเลยวันนี้ ค่ะพอแล้วนะคะเข้าคอกได้แล้วค่ะ อืมเป็นไร อุ้ย เป็นแผลไหม อืม โดนตรงขา นี่เข้าไปแล้วนะคะ เพิ่งกลับมาจากเดิน วันนี้ปล่อยให้เล่นทั้งแม่ทั้งลูกเลย เข้าคอกที่เดิมนะคะ เดินเสร็จแล้ว นะ ไปนู่นอ่ะคุณลูก คุณตาก็จะผูกไว้แล้วนะคะ เพิ่งกลับมาจากเดินไปแม่น้ำชี น้องเป็นโรคกลัวน้ำชีนะคะ ไปถึงปุ๊บวิ่งขึ้นมาทันทีเลย วันนี้เป็นรอบที่สองแล้วที่ไปลงแม่น้ำชีนะคะ แต่คุณยายไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู เพราะว่าคุณยายก็ตกใจกลัวเหมือนกัน <laughs> อ่าแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เรามา เราได้คะแนนจากคุณครูโซ่นะคะ คะแนนห้าร้อยคะแนนนะคะ ได้มามัดจำกับ อ้อยนะคะ ของคุณป้าเอี้ยงนี่นะคะ ก่อนหน้านั้นเรามัดจำไว้แล้วห้าร้อยนะคะ นี่เรา มาให้คะแนนเขาอีกนะคะห้าร้อยคันนะคะ ขอบคุณคุณครูโซ่มากนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ ได้อุดหนุนคะแนน ค่าอาหารให้กับน้องๆต๊อกแต๊กนะคะ วันนี้เราได้มามอบให้กับคุณป้าแล้วนะคะ ก่อนหน้านั้นเราได้ให้ไปหนึ่งห้าร้อยคะแนนแล้ว นี่คุณครูโซเอามาให้อีกก็เลยเป็นห้าร้อยคะแนนเป็นหนึ่งพันคะแนนแล้วนะคะ ค่ะขอบคุณครูครูโซ่มากนะคะ ขอให้คุณครูโซ่และครอบครัวมีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้เราพามาชมสวนอ้อยที่ เรามัดจำไว้หนึ่งพันคะแนนนะคะ นี่ประมาณหนึ่งไร่นะคะ ที่เรามัดจำไว้ ขอบคุณคุณครูโซ่มากๆนะคะ ที่ให้คะแนนกับ คุณยายมานะคะหนึ่งพันคะแนนนะคะ งวดก่อนก็ห้าร้อยคะแนน เมื่อวานอีกห้าร้อยคะแนนนะคะ เป็นหนึ่งพันคะแนนแล้วนะคะ ก็อยากฝากคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ช่วยอุดหนุนกระเป๋าของน้องต๊อกแต๊กด้วยนะคะ จะได้มีคะแนนมา เอาอ้อยตรงนี้ให้กับน้องๆนะคะ ฝากกระเป๋าของน้องด้วยนะคะ นี่อ้อยที่เราจะ นำคะแนนมาให้เขานะคะ เรามัดจำไว้แล้วกับคุณป้าเอี้ยงนะคะ นี่คือสวนอ้อยนะคะ ก็เยอะอยู่นะคะ ประมาณหนึ่งไร่ เกือบจะถึงหนึ่งไร่ค่ะ สามพันห้าร้อยคะแนนค่ะ ตอนนี้ได้แล้วหนึ่งพันคะแนนนะคะ เหลืออยู่ สองพันห้าร้อยคะแนนค่ะ ช่วยอุดหนุนกระเป๋าของน้องด้วยนะคะ น้องจะได้ อ้อยสวนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ